มีพี่น้องหลายคนที่อธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้า มีบางคนบอกว่าอยากขอสติปัญญาจากพระเจ้าเหมือนกษัตริย์ซาโลมอน เบื้องหลังคำพูดหรือความต้องการนี้ เข้าใจว่าต้องการให้พระเจ้าพอพระทัยและอวยพระพร ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ พระเจ้าก็อยากจะอวยพระพรเราอยู่แล้วค่ะ เพราะพระองค์ทรงรักเรา และพระองค์ก็มีพระพรจัดเตรียมไว้ให้เรามากมายนะคะ มีพระคัมภีร์หลายตอนนะคะที่แนะนำและเชิญชวนให้เราอธิษฐานขอค่ะ อย่างเช่น จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน หรือในพระธรรมมาระโกนะคะ ก็จะบอกว่า ขณะเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใด จงเชื่อว่าได้รับ และท่านจะได้รับสิ่งนั้น ในพระธรรมฮีบรูค่ะ บอกว่าจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ พระธรรมเสคาริยาบอกว่า จงขอฝนจากพระเจ้า ในฤดูฝนชุกปลายฤดู ขอจากพระเจ้าผู้ทรงปั้นเมฆพายุ ผู้ทรงประทานห่าฝนแก่มนุษย์ และผักในทุ่งนาแก่ทุกคน การขอความช่วยเหลือจากคนด้วยกัน อาจทำให้เรารู้สึกอึดอัดและกังวลนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือจะช่วยไหม และเรื่องนี้นะคะจะกลายเป็นหนี้บุญคุณที่ผูกมัดเราหรือเปล่า การขอความช่วยเหลือจากคนด้วยกัน ก็เลยกลายเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะคะ แต่การอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านี้ต่างออกไปค่ะ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 24 นะคะ บอกว่า แม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิดแล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม ความจริงก็คือว่าเราอ่อนแอมากๆค่ะ เมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่และความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า เราจำเป็นต้องพึ่งพาพระเจ้า นั่นคือความจริงที่เราต้องยอมรับค่ะ ไม่ว่าจะรวยหรือจนเมื่อเทียบกับพระเจ้าแล้วนะคะ เรายากจนไม่ต่างกันในสายพระเนตรของพระองค์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจพระเจ้านะคะ แต่ขอให้เคารพและยำเกรงพระองค์ แล้วชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยพระพรค่ะ ขอหนุนใจกันด้วยพระวจนะของพระเจ้าอีกสักตอนนะคะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 115 ข้อที่ 11 ถึง 16 ค่ะ ท่านผู้เกรงกลัวพระเจ้าเอ๋ย จงวางใจในพระเจ้าเถิด พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของเขาทั้งหลาย พระเจ้าทรงเป็นห่วงเราทั้งหลาย พระองค์ทรงอำนวยพระพร พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่พงศ์พันธุ์อาโรน พระองค์จะทรงอำนวยพระพรแก่บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ ขอพระเจ้าให้ท่านเพิ่มพูนขึ้น ทั้งท่านและลูกหลานของท่าน ขอท่านรับพระพรจากพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ฟ้าสวรรค์เป็นฟ้าสวรรค์ของพระเจ้า แต่พระองค์ประทานแผ่นดินโลกให้แก่บุตรของมนุษย์